10 โมง
10 โมง พูดตามกูทำไมวะ
10 โมงนะซุงถือให้หน่อยได้ไหม วิธีการกรีดอายเราง่ายมากเพราะว่าการเป็นคนที่กรีดอายไม่เป็นเว้ยการจะชอบใช้แบบดินสอเขียนคิ้วอะ หรือว่าที่มันเข้มๆหน่อยๆอะ จึ๊กอย่างนี้ อย่างนี้เลยฟึบ
พี่เขาคือใครอะครับคนนั้น
เห็นปะมันก็จะแบบมีความกรีดออกมานิดนึงมีความแบบ
ไม่บอก
เฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆสิมือมึงอะ
ทำไมไม่ตั้งไว้อะ
โอเค ได้ละหนึ่งขออีกหนึ่ง
หนูตื่น6 โมงไม่ทันนะหนูต้องตื่น10 โมงต้องตื่นสัก9:55แล้วเปิดเลย
เฮ้ย เลิศปะ เลิศเลยอะตอนเนี้ย
กูเมื่อยละเลือดละ
เลิศยังเลิศยัง
กลอสของอะไรคะ
ยังอ๋อเอ้ยอย่าปิดบังไลฟ์กูมองไม่เห็น
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ทา gloss นะอันนี้การทาเป็น tattoo tint นะคะทุกคน ไม่ใช่ gloss นะเดี๋ยวการจะ top ด้วย gloss อีกรอบหนึ่ง
ตื่น9 โมงได้ไหมคะ
นี่การทาสองอันนี้อันนี้คือเวอร์เวทที่มีขายอยู่แล้วเวอร์เวทอันนี้สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee ได้เลยพิมพ์คำว่า Love Potion เจอเลยนะคะ Lip Tattoo Tint ซึ่งสีบิสกิตเนี่ยการ์ดไม่ชัวร์ว่าเหลือเท่าไหร่นะแต่การ์ดจะพยายามทยอยเติมให้เรื่อยๆนะ อันนี้นะคะเป็นสีบิสกิตนะ แนะนำว่าคนที่แบบชอบสไตล์แบบลุคแบบฝอๆหน่อยหรือว่าใครทำสีผมมาอะไรเงี้ยสีนี้ก็คือได้เลยอะ
ส้ม
สีมันจะออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงถ้าเกิดทาเข้มๆเบนๆหน่อยมันก็จะออกแบบน้ำตาลนิดนึงนะแล้วก็อันนี้เป็น tint นะคะทุกคนยังไม่มีขายอันนี้เป็นอีกสีหนึ่งเป็น tattoo tint อีกสีหนึ่ง เวลาทาออกมามันจะออกฉ่ำๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นเจลลี่เนี่ยเห็นปะ
หนูตื่น9:55ทันไหมทัน
ได้ห้ามก็ทันเหมือนกัน
ห้ามหลัง10 โมง 10 โมงปุ๊บผมจะกระชากหัวพรีเซนเตอร์อุ๊ยเดี๋ยวเขาด่าเรา
ห้ามหลังใช่ ทุก <laughs> ตั้งนาฬิกาปลุกแล้วตั้งลงได้เลยทุกคนพรุ่งนี้เจอกันตอน10 โมงนะอย่าลืมโอเคไหม
10 โมงเช้านะ
เฮ้ยมีอันนึงที่เพิ่งได้มาใหม่เรารู้สึกชอบมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอแบบ
เมื่อยละเมื่อยละ
อย่าบ่นดิ
ชอบเหลือเกินนี่ชิคแบบเนี้ย เฮ้ยชิคเหมาด้วยชิ้นสุดท้ายไม่ไหวแล้ว
แหมเอามา
แต่ว่ามันน่าเย็นแล้วปะเย็นปะ
ทุกคนว่าพี่หน้าเต็มไปไหมวะ
จริง
ตอนกลางคืน
มึงไปไหนเนี่ยทองรออ่ะ มีเรียนพิเศษทำไงดีดูไปด้วยเรียนไปด้วย
ดูไปด้วยเลยไปด้วย
อุ้ย <laughs> พรุ่งนี้เรียนเหรอพรุ่งนี้วันอะไรวะวันเสาร์
อย่าไปคิดเยอะ
อืมไหนสิ
โอเค
โอ้เรียนพิเศษวันอาทิตย์เหรอ
ทุกคนมา ต่อ ไปได้ของเล่นใหม่อ่ะทุกคนดูหน้าการ์ดตอนนี้ก่อนนะอันนี้คือความฉ่ำใช่ปะ ไปได้ของเล่นมาใหม่ซึ่งแบบเราชอบมาก
ใครเคยเห็นบ้างที่แบบหน้ามันจะเงาเงาอ่ะ
เดี๋ยวทุกคนดูนะอันนี้คือทริคแบบพิเศษนะไม่ได้บอกใครไม่เคยบอกใคร
มึงบอกนะเนี่ย
แต่นี้บอกเพราะว่า
4-5,000 คน
เผื่อพวกแกชอบ มันเป็นแท่ง stick ไม่อยากบอกเยอะเดี๋ยวกลัวคนก๊อป <laughs> มันเป็นแท่ง stick ที่เป็นบำรุงอยู่ข้างในตัว แล้วก็มีความฉ่ำในตัวนะคะ มีความ glow มีวิตามินอยู่ข้างในแบบแน่น ๆ เลย แล้วก็การจะมาทาตรงบริเวณแบบ
แก้ม
ตรงแก้มตรงขอบหน้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูนะมันจะฉ่ำมาก เนี่ย
หน้ามันจะเงา
ดูดิ หน้ามันจะมีความเงาขึ้น
ใช้ได้ทั้งก่อนแต่งหน้าแล้วก็หลังแต่งหน้า
ใช่ มันเป็นแบบบำรุงด้วยทุกคน มันใช้ได้ทั้งก่อนแต่งหน้าแล้วก็หลังแต่งหน้าทุกคนดูดิ อ่ะ นิดนึง
ใครที่แบบผิวแหกมาแล้วลงรองพื้นไม่ได้อะก็คือทาตัวนี้ก่อนแล้วค่อยลงรองพื้น
ใช่ แกมันน่ารักมาก มันแบบมันดีอ่ะ อ่ะแต่จะทาตรงแบบช่วงที่แบบ
อืม
อยากให้มันมีความฉ่ำนิดนึง ถามว่าหน้ามันระหว่างวันไหมการ์ดว่าไม่
อืม
แล้วการ์ดก็ลองให้แบบทีมงานลอง test กันดูตอนนี้ทุกคนชอบกันมาก แต่ว่ามันใช้เวลาผลิต 3 เดือน คิดว่าอันเนี้ย product เนี้ยน่าจะมาช่วงวันสิ้นปีนะ เพราะว่าการผลิตกับบริษัทที่เกาหลี cosmetic การ์ดอะอันเนี้ยตัวเนี้ยผลิตที่เกาหลี เพราะฉะนั้นอะมันจะแบบใช้เวลาค่อนข้างนานมากๆ แล้วเราใส่วิตามินลงไปเยอะไงทุกคนดู อีกนิดนึงแล้วกันฟึบ วนๆหน่อย อ่ะ พอละ แค่นี้หน้าเราก็มีความฉ่ำแล้วทุกคน เฮ้ยเลิศปะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอแบบ gloss ทับอีกนิดนึง
อือหือ คือนึกว่าจบแล้ว
เฮ้ย ผู้หญิงมันทาลิปกี่แท่งก็ได้ไง
เฮ้ยอันเนี้ยหอม
อันนี้หอมมาก อันนี้เป็นออยที่พวกแกรอกันนานมาก
กลิ่นดีมาก
ขอแบบแตะๆข้างใน เพราะว่าการ์ดเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบออกไปข้างนอกอะแล้วมีความ gloss แบบ gloss จนปากเงาเกินอะเออไม่ชอบการ์ดจะชอบทาแค่นิดๆเบาๆพอ แต่ว่าลิปที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ยที่การ์ดทาการ์ดไม่ได้ทา gloss เลยนะ การ์ดทาแค่น้อง Velvet แล้วก็ Tattoo Tint Tattoo Tint ที่เป็นแบบนี้ เห็นปะคือมันไม่ใช่ลิป gloss แต่ว่าปากมันจะดูแบบมีความเจลลี่หน่อย แต่อันเนี้ยจะทา gloss ทับนิดเดียวนิดเดียวพอ Tattoo Tint จะมาอีกไหมมาอีก เจอกันได้เลยตอนนี้คือแบบรู้สึกว่าเหลือ100แท่งมั้งทุกคนใน Shopee ใครอยากไปตำ Tattoo Tint ไปตำได้เลยนะ feel น้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่แค่เนี้ยคนละสีกันTattoo Tint คือขายดีมาก ตอนนี้ยอดขาย Tattoo Tint ไป10,000แท่งแล้ว คือทุกคนกดกันเยอะมาก อ๋อขอบอกก่อนว่าน้องจะมาอีกทีนึงคือเดือนหน้านะคะ แบบราคาแบบสับแน่นอนทุกคนจะต้องชอบ เออ มาพร้อมกับ ไม่บอกพอละอย่าหลุดเลย หลุดเยอะไปแล้วมาเดี๋ยวขอทา gloss ทับนิดนึง แค่ทาตรงนี้พอนิดเดียว นี่เห็นไหม เวลาแบบ เฮ้ย มันมีความแบบเล่นแสงนะนิดนึง ฮะ ตาย ตายไปเลย นางเอกเกาหลีเลยทีนี้ ฉ่ำเลยแค่รองพื้น แล้วก็แบบ
นานมาก
ชอบปะ
นานมากมึงนานมาก กูทอดไข่ได้แบบ12โหลอะ
สวยไหม สวยไหม Tattoo Tint ขึ้นว่าสินค้าหมดไปแล้วโอ๊ยตายแล้วแกแสดงว่ามันหมดไปแล้วโอ๊ย หมดแล้วนะแสดงว่าหมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเนี่ยหอมมากกูชอบกินอันนี้
Tattoo Tint หมดแล้วโอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเอาไว้รอกันเดือนหน้าแกแต่ Tattoo Tint คือขายดีจริงเหมือนทุกคนแบบหยิบไปใช้กันหยิบไปใช้ได้แบบทุกวันเนี่ยบางคนแบบทาเวตก่อนกับการ์ดอย่างเงี้ยก็ทาเวตก่อนข้อที่การ์ดทาเวตก่อนเพราะว่าการ์ดอยากให้ปากอ่ะมันเบลอมันเบลอเป็นร่องไปเลยแบบมันเบลอร่องที่มันแบบเป็นร่องๆอ่ะเพราะว่าถ้าเราทา Tattoo Tint ไปก่อนบางคนน่ะเป็นคนที่ปากแบบว่าไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าปากแห้งอะไรเงี้ยเวลาทา Tattoo Tint ปุ๊บมันจะเป็นแผ่นๆแล้วก็มีลูกค้า request มาเหมือนกันว่าเอ้ยอยากให้ทำสีอื่นเพิ่มเติมอันนี้การ์ดเก็บไปเรียบร้อยนะคะเตรียมพัฒนาต่อเรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้กำลังเตรียมปล่อยตัวรองพื้นนะคะทุกคนส่วนไอ้เจ้าตัวรองพื้นที่การ์ดอะทาไปแล้วแบบเนี่ยหน้ามันจะมีความแบบ matte matte นิดนึงมีความฉ่ำๆนิดนึงก็นั่นแหละพัฒนามาจากตัวซันคิดนะคะแต่ว่าไม่ใช่สูตรเดียวกันกับซันคิดเป็นสูตรที่ดีกว่าเดิมดีกว่าเอางี้พัฒนาแล้วดีกว่าเดิมแล้วก็ รอดูทุกอย่างมาวันที่8นี้นะคะทุกคนฮะ ไอ้ซุงชอบตัวกลอส
มันนั่น คือกลิ่นมันอยากกินอะแต่ว่าพอกินแล้วมันไม่มีรส
มึงว่ากูเติมแก้มดีปะ กูว่ากูเติมแก้มดีกว่า
มึงเขาเป่าเค้กวันเกิดจบแล้วแหละมึงไปขนาดนั้น
ยังเขาเกิดเที่ยงคืน
ข้าวเคอไม่กินแล้วมั้ง
กูต้องสวยที่สุดในงานปะ กูไปปุ๊บคือกูแบบ
เมื่อกี้บอกแล้วนะมึงป่วยแน่นอนทำตัวแบบเนี้ย
กูไปปุ๊บคือกูขอเป็นโกมุนยองเลย
มึงจำไว้เลยเพราะมึงเข้าโรงพยาบาลแล้วกูจะไม่ไปเฝ้ามึง
กูขอเป็นโกมุนยองเลย
กูจะไม่ไปเฝ้ามึงไง
เอ้ยมาละ
ทำตัว
จบ เจอกันพรุ่งนี้10 โมงฉันเลิศยังวะแก ฉันเลิศยังวะเลิศแล้วเนาะ <laughs> อยากให้ทำ cushion ตอนนี้ส่งเรียบร้อยนะทุกคนเตรียมคุยกับโรงงานเรียบร้อยแต่ว่าซัพพลายเออร์ที่พี่การ์ดคุยอ่ะเขาอยู่เกาหลีมันจะใช้เวลานานนิดนึงซึ่งตอนนี้พี่การ์ดได้ cushion มาแล้วแต่ว่ากำลังพัฒนาสูตรอยู่เพราะว่ามันมีความแบบพี่ใช้แล้วดีเพื่อนที่ใช้ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวรองพื้นคือ confirm ว่าแบบใช้ดีแน่นอนเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความแบบว่าปกปิดมากเหมาะกับคนที่แบบชอบความเบาสบายผิวใช้แล้วแบบเนี่ยทุกคนหน้ามันจะผ่องแบบนี้แต่ใครที่แบบว่ามีความแบบอยากให้มันปกปิดมากๆอยากให้มันแบบว่าหนาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ชอบสูตรนี้ก็คือบอกไว้ก่อนเลยแล้วก็บางคนที่แบบเป็นผิวสองสีใช้ได้แต่บางคนที่ผิวเข้มมากๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องรอเดือนหน้าเพราะว่าอีกเบอร์หนึ่งมันมาเดือนหน้านะคะเพราะฉะนั้นสิ้นเดือนนี้เจอกันนะสำหรับรองพื้นมีไม่เยอะใครที่แบบอยากลองกำเงินไว้เลย
ขับผิว
ไม่เกินไม่บอก
spoil ราคา
ไม่บอกไม่บอกเพราะว่าเดี๋ยวพรีเซนเตอร์ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ไม่แพง
ไม่แพง ไม่แพง
น้องๆเข้าถึงได้ขวดน่ารักมากกล่องก็น่ารักทุกอย่างน่ารักอลังการหมด
ขวดสวยมาก
ถูกต้องแค่ขวดก็แบบ
ขวดสวยมาก แพงด้วย
แพงชิบหาย ลองดูลองดูทุกคนสิ้นเดือนนี้นะคะ เจอกันแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะ10โมงมาเจอกันนะคะ ในไลฟ์สดอ๋อขอใบ้อีกคำหนึ่งดีกว่า เพราะว่าไหนๆทุกคนก็อยู่จนจบแล้ว ชื่อจริงมีสองพยางค์ หรือสามพยางค์ สองพยางค์หรือสามพยางค์ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่สองพยางค์ก็สามพยางค์
เอ้าคนตีน
ไม่บอก แต่สองพยางค์ก็สามพยางค์ พี่บูม จะใช่ไหม
เนติเจน
เนติเจนเอ้ยใช่หรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้ พี่ฮอง พี่อิง
แบงคอกบอย
SPD พี่บูม
พูดกันไปเรื่อยแล้วตอนเนี้ย
เออพูดกันไปเรื่อยละเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เปิดตัวมาเป็นยังไง จะใช่คนที่ทุกคนคิดไว้หรือเปล่า หรือว่าอาจจะไม่ใช่คนที่ทุกคนคิดไว้ แต่ว่าการมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้เขาจะมาช่วยทำให้ Love Potion อะขยาย target ไปได้เยอะกว่าเดิมกว้างมากๆ แล้วที่สำคัญการบอกเลยนะคะว่าพรีเซนเตอร์คนนี้ที่การเลือกมาเขาใช้เองจริง ๆ เพราะว่าเราอะซีเรียสกันเรื่องนี้มากว่าถ้าเราจ้างเขาแล้วแล้วเขาไม่ได้ใช้จริงอะเราจะไม่จ้างเขาเพราะว่าเฮ้ยก็ตัวเราก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้ว ถูกปะทุกคนน่าจะเห็นว่าตัวการก็เป็นพรีเซนเตอร์ Love Potion อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
EU
ผู้ชายคนนี้ที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านเลิฟ เริ่มไปต่างประเทศมากกว่าเดิม เพราะว่าตอนนี้เราเตรียมขยายไปประเทศลาวกัมพูชาแล้วก็เวียดนามสามประเทศนี้ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยการน่าจะต้องไปอยู่ลาวเป็นอาทิตย์อะ
นชล
แล้วก็ต้องไปประเทศเวียดนามด้วย แฟนคลับคนไหนที่ดูไลฟ์สดอยู่นะคะ อยู่ลาวเวียดนามหรือว่ากัมพูชา
กัมพูชาด้วย
พิมพ์มาได้การ์ดอยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยที่นู่นมีคนเป็นแฟนคลับการ์ดหรือเปล่าวะหรือว่ามีใครรู้จัก Love Potion หรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลุยตลาดที่ต่างประเทศกันแบบจริงจังเลย ตอนนี้ได้แบบ feedback มาแล้วว่าคนที่เราเนี่ยไม่มีของใช้กันใช่ไหมเพราะว่าตอนเนี้ยการ์ดกำลังแบบ re ระบบใหม่อยู่ เพื่อให้มันแบบทุกคนเข้าไปซื้อของได้ง่ายขึ้นดีกว่า
อืม
รับประกันเลยว่าภายในเดือนหน้าเนี่ยทุกคนจะมีสินค้า Love Potion ใช้กันแน่นอนนะคะสำหรับที่ประเทศเรา ส่วนประเทศไทยก็ใครอยากซื้อกดได้ใน TikTok Shop ก็มีหรือ ว่าจะกดใน Shopee ก็ได้ ใน Shopee ของบริษัทก็มีเหมือนกัน ของบริษัทชื่อว่า lovepotion.official search ปุ๊บขึ้นมาเลย ลองไปหาซื้อกันได้ใน IG ก็มีหรือจะซื้อที่ตัวแทนพี่การก็ได้ มันซื้อง่ายนะตอนเนี้ย แต่ว่า ลองไปกดกันดูก่อน <laughs> มันอาจจะยุ่งยากนิดนึงสำหรับลูกค้าคนใหม่ๆไง แต่ใครที่แบบว่าเคยกดอยู่แล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ ประมาณนี้
เดาแบบกันฉับฉับฉับเลยอะ
เดากันเยอะมาก ดีใจว่ะ มีทุกคนแบบตอนแรก
มีคนถูก มีคนถูก
จริงเหรอ
มีคนถูก
ตอนแรกอะการคิดว่าแบบ คนจะแบบเข้ามาดูกันเยอะไหมนะ คนจะช่วยกันเดาหรือเปล่าปรากฏว่าใน
มีคนถูก
IG Love Potion คนเดากันพันกว่าคนทุกคนขออีกหนึ่งเรื่อง พรุ่งนี้10โมงตื่นมาฟังกัน ตื่นมาลุ้นด้วยกันพรีเซนเตอร์การตอนนี้
ช่องนี้นะไลฟ์ที่ช่องนี้เลย
ช่องนี้นะพรุ่งนี้เข้าปุ๊บขอเลยนะ กดไลค์รัวๆเยอะๆเลยอย่า
ล้านหนึ่ง
คือการ์ดอะพูดตรงๆว่าเป็นแบรนด์ออนไลน์เนาะ แล้วตอนนี้การดดิวไว้หลายที่มากๆดิวไว้หลายที่หมายถึงว่าอาจจะเป็นห้างสรรพสินค้า อาจจะแบบ shop ต่างประเทศต่างๆเว้ยเวลาเขาอะไม่ใช่เวลาเขาสิเขาเข้ามาดูไลฟ์การ์ดตลอดทุกครั้งที่การไลฟ์สด เพราะว่าการ์ดมีดีลกับเขาไว้ว่า เอ้ยพี่คนดูไลฟ์สดหนูอะ คนดูไลฟ์สดหนูอ่ะเฮ้ยเยอะนะ แบบขั้นต่ำคือ2-3 พันนะ สมมุติหนูแบบเปิดตัวอะไรมา พี่ลองดูได้เลยแบรนด์หนูอะสามารถไปตั้งที่ shelf ได้ไหมหรือแบรนด์หนูไปอยู่ใน shop ที่ต่างประเทศได้ไหมเขาเก็บทุกอันเลยทุกคน แล้วยิ่งการเปิดตัวใช่ไหมเปิดตัว Product เปิดตัวพรีเซนเตอร์ต่างๆอ่ะยิ่งไลฟ์คนดูเยอะอ่ะยิ่งมีคนแบบให้ความสนใจเยอะ พี่จะได้ดีลกับเขาได้ง่าย ๆด้วย เออ ช่วยกันทุกคนแบรนด์ไทยเราจะได้ไปอยู่ต่างประเทศโอเคไหม
เฮ้ย
ใบแล้วใบแล้ว
ลองดู
อะไรเหรอคอลลาเจนเหรอ เออ
คอลลาเจนเก็บศพ
เวอร์เวตจะมีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ มีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ลูกค้า แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเวอร์เวตอะถ้าหมดล็อตนี้เราไม่ได้ผลิตแล้ว เพราะว่าล่าสุดคือซัพพลายเออร์โทรบอกการ์ดว่า
มันมีของตัวหนึ่งสั่งไม่ได้
ใช่ มันมีซัพพลายเออร์โทรมาว่าเวอร์เวตอะรุ่นเนี้ยไม่สามารถผลิตได้แล้ว
สาร
เพราะว่าสารสกัดเขาแบบไม่นำเข้ามาแล้ว คนที่เขารับมาจากอีกประเทศหนึ่งอะเพราะฉะนั้นเวอร์เวตอะการคิดว่าถ้าหมดล็อตเนี้ยน่าจะหมดเลยนะคะ แต่ว่า Tattoo Tint เนี่ยยังมีเข้ามาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากลองเวอร์เวตอะไรอย่างเงี้ย รอ 8.8 ก็ได้ 8.8 ใบให้เลย การ์ดมี spoil นะ มีโปรโมชั่นจัดโปรโมชั่นด้วย 8.8 ของ w o w e t นะคะ ของลิปเนี่ยแหละ แล้วก็เดือนหน้าเดี๋ยวลิป Tattoo มาแน่นอน อดใจกันแป๊บหนึ่งรอซื้อเดือนหน้าก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ส่วนรองพื้น ราคาไม่แรง ทุกคนชอบแน่นอน แล้วก็รอบนี้มาพร้อมกับเปิดตัวอลังการมาก ทุกคนน่าจะว้าวกรี๊ดเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบทำได้ไง เออ มันสวยมากใบ
ขายได้ไงราคานี้
ขายได้ไงราคานี้แล้วดีขนาดนี้กำเท่านี้คือขายได้ไง
ขายได้ไงราคานี้เท่านี้
คือบอกแล้วว่าพวกเรา passion ล้วนๆแล้วตอนเนี้ยอยากให้ประเทศไทยอะ Love Potion แบบดังมากๆในประเทศไทย เพราะว่า
whitening ด้วย
ใช่ whitening ด้วย whitening ทุกคนตกใจแน่ว่าทำไมกัดกล้าขายราคานี้
ผมจะงงว่าขายได้ไง ขายได้ไง
ใช่ทั้งที่สารสกัดแม่งแบบจัดเต็มขนาดนี้มีอยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์หมดเลยแต่ทำไมกัดขายราคานี้เดี๋ยวทุกคนมาพร้อมแบบตกใจแล้วก็ตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน เพราะว่าอย่างที่การบอกเนาะว่าตอนเนี้ย ที่เราเดินทางกันมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยครึ่งปีแล้ว มันแบบมันโอเคแล้วอะถึงจุดที่เราจะขยายไปต่างประเทศ แล้วสิ่งที่การ์ดอยากไปต่างประเทศมากก็คือเนี่ยแหละ ยอดต่างๆที่เราสะสมกันไว้ตอนเนี้ยเดี๋ยวมันจะไปอยู่ที่ต่างประเทศเหมือนกันนี่แหละ สงสัย 3,100 คนดูอะก็น่าจะมีคนมาสอดแนมเราละ
หยุดแล้ว
<laughs> น่าจะมีคนมาสอดแนมเราแล้วว่าแบบเอ้ยพูดอะไรหรือเปล่า
หยุดแล้วปะ
spoil อะไรไปหรือเปล่า มีเวียดนาม มีกัมพูชา แล้วก็มีประเทศลาว นี่
มีมาเลมาเลต้องดู
ใช่ ใช่ แล้วก็มีมาเลเซียด้วย แต่ว่ายังไม่ไปมาเลเซีย เพราะว่าขอดูสามประเทศนี้ก่อน อย่างประเทศลาวเนี่ยน่ามากๆ เพราะว่าคนที่ประเทศลาวชอบใช้ของที่ประเทศไทยมากๆ
ลาวผมมี
ใช่
ผมเขาเรียกว่าผมไปสืบทางราชการมา
เฮ้ย มีคนตอบว่ารู้แล้วใคร ใครเฉลยไม่มีเลย
มีคนถูกแล้วมีคนถูกแล้ว
เออ มีคนถูกแล้วเมื่อกี้มีคนใบ้มาถูกแล้ว
มีคนถูกแล้วในเม้นต์อ่ะ
ตอนเที่ยงไม่ทัน ตอน 10 โมง10โมงตรงเจอกัน
10 โมง
เออ10 โมงตรงเจอกันทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาด โอเคไหมลิปกลอสมาตอนไหนลิปกลอสมาเดือน10ค่ะ
ต้องตั้งนาฬิกานะ
เดือนตุลาคม อย่างที่พี่บอกว่า เครื่องสำอางอ่ะมันเหมือนจะง่ายใช่ไหมแต่มันไม่ใช่แบบเราเลือกสูตรเนี้ย สามารถผลิตได้เลยไม่ใช่ สมมติว่าเราเลือกสูตรนี้ใช่ไหมเรารอไป3เดือน ผลิตเสร็จปุ๊บถ้าเราไม่โอเคกับสูตรนี้ เราเปลี่ยนอีก3เดือน <laughs> เหมือนกันทุกคนคือมันจะค่อนข้างยากตรงนี้นิดนึงนะรองพื้นก็เหมือนกันจริงๆอ่ะทุกคนจะเห็นว่าแบบจะปล่อยนานแล้วใช่ปะเหมือนกันเลยสูตรต่างๆใดๆคือยุ่งยากมาก นั่นแหละ เอาเป็นว่าประมาณนี้ค่ะทุกคน
คลิปขับเจ็ตสกีอาทิตย์หน้าครับ
ใช่ไลฟ์สดค่ะ เจอกันตอน10 โมง
10 โมงเช้านะไม่ใช่10 โมงเย็น
เออ10 โมงเช้านะ ไม่ใช่ 10 โมงเย็น
มีป่ะ 10 โมงเย็น10 โมงเย็น
ไม่มี10 โมงเย็นไม่มี
10 โมงเช้าพรุ่งนี้ตั้งนาฬิกาปลุกเลย
พรีเซนเตอร์คือใครเมื่อกี้ใบ้ไปแล้ว
มีคนตอบถูกแล้วไปเลื่อนดู
มีคนตอบถูกแล้ว
มีคนตอบถูกแล้ว
ชื่
อย่าใบ้แล้วพอเถอะ
อเล่นมีหนึ่งพยางค์ชื่อจริงมีสองพยางค์หรือสามพยางค์ อันนี้ใบ้สุดๆแล้วนะ แต่เอาเป็นว่าเจอกันตอน10 โมงโอเคปะ พี่ฮง ฮงฮง
แบงคอก
ฮงคือใครอ่ะ
แหม
โอป้าโฮ
ฮงคือใครหรอ
คงคือใครเหรอ
ฮงคือใครอ่ะทุกคน พี่ฮงคือใครนะ
คนเกาหลีที่พูดไทยช้า
ฮะเป็นคนจีน เป็นคนจีนปะ
เกาหลีอะ
โอกาแกไม่รู้เกินอันเนี้ย
ไปหรือเปล่า เฮ้ย แต่เราเพิ่งเจอไปเองนะ หรือจะเป็นไปหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่รู้เหมือนกันทุกคน เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้เจอกัน10 โมง
<laughs> เงียบกันเต็มเลย
โอเคปะ ซื้อที่ไหนซื้อที่ตอนนี้ถ้าจะสั่งซื้อลิปใช่ไหมคะ สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee เลยสินค้าแทบจะทุกตัวก็อยู่ใน Shopee เหมือนกันนะคะ พิมพ์ว่า lovepotion.official ก็เจอ หรือว่าการแนะนำว่าใครที่เล่น TikTok อยู่แล้วอะซื้อใน TikTok ก็ได้ เพราะว่าใน TikTok เขามีส่วนลดด้วยเหมือนกัน ตัวแทนการ์ดก็ขายกันเยอะมากๆนะคะ ไลฟ์สดกันทุกวันเช้ากับวันเย็นก่อนนอน ร้านเต้ก็มี ไอ้เต้ไลฟ์บ่อยมาก ซื้อร้านเต้ก็ได้ ร้านพี่แนนก็ได้ ร้านน้องเตย ร้านน้องพิมพ์ คือเยอะมาก ลองแบบไปดูนะคะในไลฟ์สด พิมพ์ว่าสินค้าครีมซ้อการ์ดก็ได้ เออเจอเลย
พิมพ์กันเต็มเลย
เฮ้ยอย่าลืมนะ ตอน10 โมงอะเราจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใช่ไหมเฮ้ย เราจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใช่ไหม แล้วเราจะเปิดตัวโฆษณาด้วย เป็นโฆษณาที่การ์ดเป็นนางเอกเอง เป็นคนเล่นเอง แล้วก็ใช้เอง แล้วก็มีผู้ชายที่เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย เล่นด้วยกัน จริง ๆ โฆษณาเนี้ย ถูกถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะคะ แต่เราเพิ่งมา on ตอนกลางปีนี้ ไอ้บูมมาใบ้เขาดิ
ฮะ
มาใบ้เขาหน่อยดิ เขาบอกว่าเป็นพี่ฮงกับมึง
ห้องไหนอ่ะ
ไม่เห็นฮงเออฮงไหน
<laughs> มึงพูดเหมือนกันเลยห้องไหนอ่ะ
เออฮงไหน
ใครคือหง
ห้องแดง
อืม
ฮงแดไหน
หงชุก
ฮง
หยุดหยุด
เฮ้ มีคนบอกไอ้จี้ด้วยไม่ใช่ อีจี้มันเป็นฝรั่งทุกคน
เฮ้ย ก็ไม่รู้
พี่บูม เหรอไอ้บูมมันไปหลุดอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะมึงไปหลุด spoil อะไรหรือเปล่า
ไม่มี
พี่บูม
เราก็ spoil ปกติ
แจ็คสันหวังไม่ใช่แล้วเอาเป็นว่าใครที่อยากรู้มากกว่านี้นะคะพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าเจอกันขอแบบ
เล่นกับความอยาก
วิวเยอะๆขอแบบกดเข้ามากดไลค์พี่เยอะๆเลยเพราะว่าตอนนี้อย่างที่พี่บอกช่วยๆกันพี่อยากเป็นเศรษฐีประเทศไทย <laughs> อยากแบบเท่อยากแบบอยู่กับตลาดหลักทรัพย์อยากให้คนต่างประเทศแบบว่าเห็นว่าเฮ้ยประเทศไทยเรามีสินค้าที่ดีว่ะเพราะฉะนั้น พรุ่งนี้ขอคนดูเยอะๆพี่จะเอาอันนี้แหละไปเป็น portfolio ให้ต่างประเทศยังไงล่ะจะไลฟ์เปิดตัวกันเอง
ไปกินยา
โอเคกินยาก่อน
ปิดด้วยกินยา
<laughs> กินยาก่อน
เฮ้ยขอถามหนึ่งอันได้ปะทุกคนชอบอันนี้กันปะ ไอเนี้ยที่มันเป็น stick อะ ที่แบบทาไปแล้วมันจะฉ่ำๆอะ
มึงทายก่อนหน้ามึงเงาแล้วนะ
เฮ้ยเอามาทาบ้างดิ
มันดีมากแกชอบกันป้าเนี้ยเดี๋ยวแบบทำมาให้เลยถ้าชอบอะคือต้นทุนมันแพงมากแพงจนแบบเขาไม่อยากให้ขายที่ไทยอะแบบคือสินค้ามันรอนานแล้วแบบว่าเขาบอกว่าเอ้ยราคาเนี้ยมันแบบราคามันแรงเพราะว่ามันมีวิตามินข้างในนี้ด้วย
ผิวมันจะดูสุขภาพดี
ผิวมันจะสุขภาพดีแบบไม่ได้ฉ่ำจนแบบ glow เกินขนาดนั้นอะ
ไม่ได้ฉ่ำหน้ามัน มันหน้าเงา
ใช่ถ้ามีคนแบบอยากได้บอกนะเดี๋ยวจะเอามาเดี๋ยวจะเอามาให้
มันเบลอรูขุมขนมาก
มันเบลอรูขุมขนใช้แล้วแบบรูขุมขนเรียบ
คนอาจจะยังงงอยู่เพราะว่ามันเป็นแบบนวัตกรรมใหม่
ใช่ มันเป็นนวัตกรรมใหม่ของคนประเทศเกาหลี ถ้าอยากได้บอกการ์ดมา spoil ได้ใครอยากได้ทักมาหาการ์ดได้เพราะว่าการไม่รู้ไงว่าคนไทยชอบหรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกอันเนี้ยจะทำไปขายที่คนประเทศลาวแล้วคนที่เวียดนามช่วงนี้คนเวียดนามกำลังมาแรงมากถ้าคนไทยชอบบอกการ์ดนะเดี๋ยวการ์ดจะมาขายที่ไทยด้วย
เอาซิ
แต่อันเนี้ยจะมีไปขายที่ต่างประเทศก่อนเพราะว่าการรู้สึกว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่เดียวมันเป็นแบบแท่งแล้วมันพกพาง่ายอะเราไม่ต้องแบบใช้มือแบบแทบๆอะนึกออกปะแล้วมือมันจะแบบเปื้อนๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบทาๆแล้วก็จบแล้วก็ผ่องนะอย่างเงี้ยทุกคน ชอบไหม
หน้าเงา
ทุกคน ใช่หน้ามันจะเงาๆแบบเกาหลีเลยคนไทยชอบไหมถ้าคนไทยชอบเดี๋ยวการเอามาขายราคาแบบไม่แรงคือแบบขายเอาต้นทุนอะอยากให้ลองใช้จริงๆฮะ
ว่าทำไมเดี๋ยวนี้เกาหลีบ่อยจังเลย ทำไมเดี๋ยวนี้อะไรก็เกาหลีพี่
ชอบ
ฮงเหรอ
ไม่เดี๋ยวนี้เกาหลีบ่อยเพราะว่าคนต่างไม่ใช่คนต่างประเทศพรีเซนเตอร์เราไง
นี่คนที่เสพสื่อเกาหลีบ่อยนะ
พรีเซนเตอร์เราอะเหมือนเกาหลี
คนที่เสพสื่อเกาหลีบ่อยนะ
พรีเซนเตอร์เราเหมือนคนเกาหลีที่สำคัญคือ Love Potion เราก็
เกาหลีอ๋อ
เกาหลีอยู่แล้วไงแบบคนเกาหลีอยู่แล้ว
แล้วคุณเพิ่งพูดเกาหลีนะ
เอ้ยไม่เอา
<laughs> เอ้ยไม่เอา
<laughs> 안 녕 하세요ทุกคนโอเคกินยาก่อนกินยาก่อนเดี๋ยวไปละ เดี๋ยวไปวันเกิดเพื่อนก่อน แล้ว
กูต้องไปรอรับพวกมึงที่ไหนเนี่ย
ตรงนั้นล่ะ
เอ้ยต้อง
ไม่ลงนะบอกก่อน
กูรู้แล้วอะไรเป็นของขวัญวันเกิดเขาไอ้ซุงไงเขาชอบไอ้ซุงมาก
เออเขาชอบซุงเข้าไปสิ
ไม่เอา
แค่เนี้ยพวกกูก็ไม่ต้องซื้อของขวัญแหละ
ไม่เอา
พี่จี้เป็นฝรั่งไหมไม่ใช่
กลัว
พี่จี้ไม่ใช่ฝรั่งอะทุกคนอีจี้เป็นคนไทยมันแอปแมน
จริง อีตอบไม่ตรงคำถามนะ
อัพ หนี
พอกูพูดเยอะละ โอเคไปละทุกคนเจอกัน
น้องบูมเกาหลีเลย
เอ๊ะ
บูมสัญชาติอะไร
เฮ้ยขอบคุณครับ
สัญชาติอะไร
ลูกครึ่งครับ
เนี่ย
ลูกครึ่ง
วาย
ยังไงนะ
ลูกครึ่ง
ครึ่งอะไร
ขอใบหน่อยพี่บุ๋มขอใบอีกนิดนึง
ยิ้มน่ารัก
มึง safe เกินอ่ะมึงใบ้แบบ safe เกินอ่ะกลัวโดนด่า
ก็ยิ้มหวานยิ้มน่ารัก
อ๋อ มึงกับเขาใครขาวกว่ากัน
อุ้ย ขาวอยู่ไงนี่ก็ขาวเขาก็ขาว
มันไม่กล้าพูด
มันจะไม่ยอมให้ตัวเองด้อยกว่าเลย <laughs> ไม่ยอมให้ตัวเองด้อยกว่าเลย
ก็
ไม่กล้าพูดเลย
ยอมใครไม่ได้เลย
อยากจะขิงกว่าแต่ก็เอาเหอะ
ยอมใครไม่ได้เลย
อยากจะขิงกว่า ลงใน YouTube ไหมลงค่ะพรุ่งนี้โฆษณาจะลงใน IG นะคะทุกคนเป็นเวลา 10 โมงตรง
ฮะ
ลงใน IG แล้วก็มีลงใน TikTok โฆษณาลงทั้ง IG ทั้ง TikTok เลยแต่ว่า YouTube ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวลงให้ก็ได้ช่องกู
โอเคขอบคุณนะ
เดี๋ยวกูไปลงให้ก็ได้มึงพูดดังขนาดนี้
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะฝากลงหน่อย ใครที่ตอบถูก
อ๋อ ไม่พรุ่งนี้เดี๋ยวโพสต์คลิปเลยมีคลิปบูมีคลิปอยู่
ไอ้บูมเหรอ
มีคลิปของบูมอยู่แล้วก็มีคลิปของมึงที่ต้องลง
ได้
แล้วก็
ก็คืออัดลงช่องไอ้ซุงอะ
คลิปกูลงไปแล้ว แม่กูลงไปแล้วคลิปกูอ่ะตอนแรกกูจะให้รันใน
ลงทุกคลิป
TikTok อย่างเดียวแต่ว่ากูไปลงใน IG กูด้วย
ตอนเนี้ยพรุ่งนี้ มีคนลงคลิปเยอะมากนะพี่บูมพี่ซุงพี่การ์ด
เนี่ย
หลายคนน่ะเอาเหอะ ไวรัลชัวร์
คือต้องดังอ่ะกูบอกอย่างนี้ดีกว่า
ใช่แล้วบอกเลยทุกคนเรา แบบทำกันเองขอขิงหน่อยทีมพี่ทำกันเองยกเว้นพรีเซนเตอร์ <laughs> ยกเว้นพรีเซนเตอร์ แต่ว่าพรีเซนเตอร์ค่อนข้างเรื่องมากนะคะทุกคนก็โอเครอดูพรุ่งนี้ตอน 10 โมงแล้วก็รอดูกันว่าพรีเซนเตอร์คนนี้เนี่ยโฆษณาพรุ่งนี้เนี่ยพูดถึง product อะไร ไปแล้วแต่ว่าเป็น product
คุณไอเมส
สีแบบ สีที่ พอละ <laughs> ไปแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย พี่เต้อะไรนะพี่เต้บอกว่าอะไรนะ
ร้านพี่เต้ลด3อ๋อไอเต้แม่งเกณฑ์คน
โอเคร้านพี่เต้ อ๋อไอเต้มันเกณฑ์คนวะ
ไอเต้มันเกณฑ์คนลดร้านพี่เต้มีคนลด300อ๋อนี่ไงเฮียโอ้โหเขาจ้างให้มาฝัด
มันเกณฑ์คนวะ อ๋อจ้างให้เอาฝัดเหรอ <laughs> ร้านพี่เต้ลด 200เอาอ่ะโอเคค่ะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ตอน
หัวแหลมว่ะ
10 โมงนะขอคนดูเยอะๆนะขอแบบกดไลค์รัวๆนะโอเคไหม
พี่บูมมีแผลที่นิ้วไหม
ไม่มี
พี่บูไม่มีแต่พี่อะมีทุกคนพี่เพิ่งไปเจาะเลือดมาเจาะน้ำเกลือเนี่ยเต็มไปหมดจุดหลายๆจุด <laughs> กูมีหลายจุดจัดอะ
จุดเริ่มต้นความรัก
โอเคไปแล้วทุกคนเจอกันนี่อย่าลืมนะคะ ผิวหน้าแบบเลิศอะแล้วก็ลิปยังกดได้นะคะบิสกิตเดี๋ยวจะหมดละ ส่วน tattoo ตอนนี้น่าจะเกลี้ยงแล้วค่ะทุกคนเจอกันใครที่อยากสั่งซื้อใน Shopee ใครเป็นลูกค้า Shopee อยู่แล้วก็ซื้อใน Shopee ได้นะคะบ๊ายบาย